สวัสดีครับผมเจอกันในวันอาทิตย์ที่ 9 ตุลา65 นี้นะครับผม ท่านใดที่ชมในช่อง YouTube นี้ก็คือช่องตักศิลาหรือช่องโหราพารวย ก็ขอให้ทุกท่านจงแบบช่วยกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วย กด subscribe กันนะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจต่อ อาจารย์หลายๆท่านแล้วก็ต่อแอดมินที่ทำเพจนี้นะครับผมช่วยนิดนึงนะครับผม ช่วยกันนะครับผมมาเข้าเรื่องกันในวันที่ 9 ตุลาในศาสตร์ราหูพารวย ศาสตร์ที่จับดาวในอากาศแปลเปลี่ยนเป็นเงิน และแปลเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อให้ท่านได้ เอาไปค่าขนมนมเนย นะครับผมกัน นะครับ มี4ดวงดาวเช่นเคยที่โคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งลาภะ นะครับในวันอาทิตย์นะครับผมที่ 9 นี้ก็มีดวงดาวดวงแรกคือดาวราหู ดาวแห่ง infinity ดาวแห่ง งาน เขาเรียกงานจับฉ่ายงานทำงานกลางค่ำกลางคืนกันนะครับผมก็คือเลข8นะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวจันทร์ดาวแห่งการบริการ ดาวแห่งแม่และเด็กนะครับ ตามต่อควบคู่กันมาก็คือดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินและความรักดาวแห่งศิลปะนะครับผม ก็คือเลข6อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอังคาร นะครับเป็นดวงดาวแห่งความขยันขันแข็ง ดาวแห่ง นักต่อสู้นักดิ้นรนนะครับผมนัก กีฬานักทหารตำรวจนะครับผมจับ2ตัวหน้าคือดาวเด่น2ตัวหลังก็คือดาวรองนะครับจับยังไงก็ได้แล้วแต่ท่านใดถนัดลองดูนะครับผมและท่านใดที่สนใจอาจารย์จะวาง เลขไว้ทุกวันมีกลุ่มไลน์ให้ท่านได้เข้าไป โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับช่องทางแรกก็คือ add ไลน์ตรงนี้มานะครับผม นะครับช่องทางที่2ก็ไลน์ส่วนตัวของผมมี2ช่องทางนะครับผมแต่ถ้า add ไลน์มาก็ช่วย นิดนึงให้ความร่วมมือนิดนึงก็จะมีการโทรพูดคุยกันก่อนที่จะดึงเข้ากลุ่มนะครับผม ก็ป้องกันวันนี้มิจฉาชีพเยอะก็บางทีเข้าไปแล้วก็จะไปป่วนแล้วก็ระเบิดกลุ่มกันก็ขอรบกวนตรงนี้นิดนึงให้ความร่วมมือกันหน่อยถ้าอยากจะเข้ากลุ่มนะครับผม นะครับผม วันนี้ก็ ผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลาก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม